นโยบายของ รัฐบาลนะครับ แล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ แล้วก็ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3นะครับ ท่านผู้บังคับการนะครับ แล้วก็เป็นนโยบายของท่านผู้ว่านะครับ ภายใต้ 365 วันนะครับศรีสะเกษต้องปลอดภัย 24 ชั่วโมงแล้วครับ เราได้สืบสวนหาข่าวนะครับ เกี่ยวกับการแข่งรถนะครับ ไม่ว่าจะขับรถไม่คำนึงถึงความปลอดภัยขับรถประมาทหวาดเสียว ท่อดังนะครับก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญแก่ประชาชนนะครับ ส่วนรวมแล้วก็นอกจากนี้ก็คือเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพเป็นการลดอุบัติเหตุนะครับ เราได้บูรณาการกำลังนะครับของตำรวจภูธรจังหวัดศรีสะเกษนะครับ แล้วก็ ท่านผู้การได้สั่งการให้สภ.เมืองศรีสะเกษนะครับ แล้วก็ผมก็ได้ร่วมกับทีมงานน้องๆ ฝ่ายป้องกันปราบปรามฝ่ายสืบสวนฝ่ายจราจรนะครับ มาร่วมการบูรณาการโดยประสานกับผู้นำท้องถิ่นท่านกำนันตำบลโพนข่าท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับ หมู่ 3 หมู่ 9 ของ ห้วยสั้นแห่งนี้เป็นพื้นที่รับผิดชอบของหมู่ 3 หมู่ 9 นะครับ แล้วมาตรวจสอบก็ปรากฏว่า พบรถจักรยานยนต์นะครับ ในเบื้องต้นนี้ประมาณ 20 กว่าคันได้นะครับ ตรวจสอบแล้วท่อดังบ้างนะครับ แล้วก็ไม่มีเอกสาร แสดงความครอบครองนะครับ ไม่มีทะเบียนรถ แล้วก็ส่วนใหญ่ 90% ไม่มีใบขับขี่นะครับ ทั้งหมดนี้เราจะนำไปที่ตรวจสอบที่สภ.เมืองศรีสะเกษนะครับ เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับ
บ้าน ป้าย หน้าที่ หมวกกันน็อกไม่ใส่
มันเฮ็ดถูกแล้ว